โอเค สวัสดีครับ ยินดีรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันกันเนาะ วันนี้มาช้าหน่อยแต่ก็มานะครับเนาะ เพราะว่าทองเนี่ยมันไม่ได้มีการเคลื่อนที่อะไรที่เรียกว่าชัดเจนเลยเนาะนะครับ ก็เลยไม่น่าจะมีอะไรต้องอัปเดตนะฮะ <laughs> แผนมันก็อยู่เหมือนเดิมเลยนะครับเนาะ เป็นตลาด sideway เนาะ ถ้าเกิดใครถนัด sideway หรือว่าเล่น demand supply ใน time frame เล็กก็จะโกยกำไรได้เยอะเลยนะครับเนาะ ก็เนี่ยโซนที่ให้เลยใช่ไหมครับ เนี่ยนี้ก็ supply เนี่ย sell เนาะจุด sell จุด sell เนี่ยนี่ก็ buy นะครับเนาะคือให้ไว้ทั้งในห้อง VIP แล้วก็ห้องติวแล้วแหละนะครับเนี่ยนี่ก็ buy นะครับเนี่ยลงมาจุดนี้ก็ buy ได้อีกนะครับคือมองว่าตอนนี้เป็น sideway นะครับเนาะ นะครับ สัปดาห์ที่ 1 ของต้นเดือนนะครับเนาะเพราะว่ามันก็ sideway รอ Nonfarm แหละนะครับเนาะว่า Nonfarm จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับออกแบบไหนก็จะไปทางนั้นนะครับเนาะถามว่าผมมองว่าข่าว Nonfarm จะออกแบบไหนนะครับคือผมไม่ใช่สายข่าวผมไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่ผมรู้นะผมรอ action หลังข่าว ข่าวมาทางไหนนะเดี๋ยวเรา follow ตามทางนั้นโกยกำไรแบบ เนื้อปะโปรยเงินได้เลย <laughs> นะครับแล้วเชื่อดินะครับถ้าเราเป็นสายเทรนเนาะนะสายใครเทรด sideway สาย sideway เนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะถนัดเนาะนะครับแต่ว่าผมเนี่ยสายเล่นเป็นเทรนมากกว่า นะครับแล้วผมชอบเป็นเทรนนะมันถือแล้วมัน run ง่ายอ่ะแล้วก็ กำไรมันแป๊บเดียวอ่ะนึกออกไหมมันไม่ต้องรอทั้งวันไงมันแบบ ติดไม้ปุ๊บ ไม่ถึง1ชั่วโมงก็เลื่อนปั๊บ TP อะไรอย่างเงี้ยนะมันง่ายกว่านะครับเนาะมัน เป็นแล้วแต่ความถนัดแล้วกันเนาะแต่สาย sideway ก็เทรดได้นะครับถามว่าโค้ชครับ sideway แบบนี้โค้ชมองยังไงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่คือกรอบราคาที่ผมตีไว้นะครับนี่ราคาสร้าง demand ใหม่แล้วนะประมาณ1818ถึง1817เนาะ ผมจะดูตรงนี้นะครับดู time frame week นะนี่นะครับ คอยดูนะครับว่า week นี้เนี่ยนะครับ week นี้กับ week หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงถ้า week หน้าเขียวผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปนะครับเนาะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปนะ time frame day นะครับผมมองว่าถ้าวันนี้เขียวนะครับถ้าวันนี้เป็นปิดเขียวปิดบวกเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับเนาะเพราะว่าราคาเนี่ยมันลงถึงจุดที่มีความสำคัญแล้วนะครับโอเคดูต่อ time frame 4ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้บอก sideway time frame หลักบอกลงอยู่นะครับถ้า sideway ขึ้นไปเนี่ยเราก็ sell ลงมาได้นะตรงนี้เราเห็น supply zone เพิ่มแล้วเห็นไหมตรงนี้ โซนเส้นตรงนี้นะครับ 1825.7 เนาะนี่ supply ใหม่มาละนะครับเนาะถ้าขึ้นไปแล้วก็ sell supply นี้เพิ่มก็ได้นะครับเนาะลงมานะครับเนาะนี่ supply ใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับเนาะสังเกตดูนะถ้ามัน คือผมสอนหลายรอบแล้วนะครับจะสอนอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ถ้าราคาเป็น sideway ส่วนใหญ่จะลงไปจะกลับทิศทางเดิมเสมอนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เห็นชุดนี้ไหม ลง sideway ลงเห็นไหมครับ sideway pattern มันจะเนี่ยเป็นก้อนเนาะประมาณสัก 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 แท่งอย่างเงี้ย sideway 8 แท่งเห็นไหมนี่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  sideway 8 9 แท่ง ลงปุ๊บ sideway 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ย8 9 แท่งตรงนี้ลงต่อ ถูกไหมครับอ่ะแต่วันนี้ลงปุ๊บเฮ้ยทำไมขึ้นล่ะครับโค้ชอ่ะ เพราะอะไรตรงนี้มันก็โดนแนว demand zone สำคัญไงตรงนี้นะครับ demand zone สำคัญเนาะ นะครับเนาะ sideway ตรงนี้มันโดน demand zone สำคัญด้วยเออนะครับเนาะมันเลยทำให้ผมมองว่า มันไปได้ 2 ทางอะนะครับ ขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะครับ ถ้าให้ผมโฟกัสหลักนะผมก็โฟกัสอยู่แผนเดิมโซนเดิมนะครับเนาะโซนที่ผมโฟกัสนะจะเป็นประมาณนี้นะ1845นะครับโซนนี้นะ นี่คือโซนที่ผมโฟกัสนะ นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าจะขึ้นมาในโซนที่เราโฟกัสกันไหมนะครับนะโซนนี้น่าสนใจ sell มากนะครับ และถ้าเกิดใครอยากได้แผนเทรดดีๆนะครับแบบ real time นะฮะอัปเดตให้ตลอดนะครับ แล้วก็มีหลายคู่ด้วยนะครับ ก็อัปเดตไปหลายคู่เลยนะครับ ก็เข้ามาได้นะครับ ทั้ง ในห้อง VIP เนาะนะครับ เพียงเปิดพอร์ตนะครับ100เหรียญก็เข้าได้แล้วนะครับ ถ้าเกิด ฝากยอดถึงนะครับ ก็จะได้คอร์สเรียนตามนั้นไปเลยนะ1 100เหรียญ200เหรียญ500เหรียญ1,000เหรียญเนี้ยก็ได้คอร์สเรียนไปเลยนะครับ แล้วก็คอร์สที่จะจัดในสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็คือคอร์ส สูตรลับจับปลายไส้ฟิโบนัชชีนะครับเนาะเป็นคอร์สที่มีมูลค่า 50,000 กว่าบาทเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดพอร์ต ฝากสะสมนะ ยอดฝากครบ 2,000 เหรียญนะครับ ก็จะเข้าฟรีไปเลยนะครับ ในส่วนของคอร์สเรียนนี้นั่นเองนะครับเนาะคือถ้าเกิดเรียนตรงเนี้ยนะผมบอกเลยถ้าเกิดคุณอยากเทรดถี่มากขึ้นนะครับเนาะคุณสามารถเอาคอร์ส สูตรลับจับปลายไส้ Fibo เนี่ยนะครับมาเทรดได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เหมือนไม้ sell ตรงนี้นะครับ ผมให้ดูนะไม้ sell ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณได้เรียนนะ เชียร์เลยนะ2,000 เหรียญตรงเนี้ยนะฝากคุณฝากนะ2,000 เหรียญไม่ต้องเสียตังค์นะแค่ฝากเข้ามาในพอร์ตเนี่ยนะสะสมครบ2,000 เหรียญตรงเนี้ย มันอยู่ในคอร์สสูตรลับจับ Fibo ด้วยนะ ABC เดี๋ยวตีให้ดู เอา Fibo ตีนะ Fibo ตัวนี้นะครับ projection นะครับ นะ 10 base extension เนาะอันนี้ retracement projection นะครับ โอเค ดูตัวนี้ปุ๊บ 100%นี่เห็นไหม จะได้ sell 1827.5 เนี่ยไม้ sell จะอยู่ตรงนี้ ไม้ sell อยู่นี้ปุ๊บ แล้วไม้ TP อยู่ตรงไหน ไม้ TP จะอยู่ตรงนี้อันนี้เดี๋ยวเราวางก่อนนะ sell 1827.5 นะครับ SL เนี่ย จะประมาณนี้ 350 400 จุด นะครับ ระยะ TP ถ้าเหมาะสมก็ 400 จุด เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือเอาคอร์ส Fibo ที่จะสอนเดือนหน้านะมา spoil ให้ฟังนะครับ และถ้าเราวัด Fibo จากตรงนี้ นะครับ นี่ จะเก็บ TP ก่อนได้ที่ประมาณนี้ครับ 124 เนี่ยจะเก็บตรงนี้ก่อนได้นะครับแล้วก็เก็บตรงนี้ได้ นะครับ และ ตีอีกรอบหนึ่งปื๊ด นี่เห็นไหมครับเก็บตรงนี้ได้2 1ได้ ครับเนี่ยเก็บโอ้ยเลื่อนเก็บ2 2ได้เก็บ2 1ได้เห็นไหมครับเนาะโซนให้เก็บเยอะมากนะครับเนาะนี่จะเป็นเนื้อหานะครับ spoil เลยนะในคอร์สเรียนของเนี่ย ฝากครบ 2,000 เหรียญนะสูตรลับจับปลายไส้ฟิโบนัชชีนะครับมันทำให้เราเนี่ย ได้จุดเข้าที่มันโอเค demand supply มันชัวร์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามีโซนเนี่ยนะครับมันเรามี Elliott Wave นะมีการจับคลื่นในโซนย่อยอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เรา เทรดง่ายขึ้นนะครับเนาะเทรดง่ายขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับเนาะเหมือนชุดที่ลงมาอย่างเงี้ยเราสามารถนับคลื่นได้นะ นี่นับคลื่นได้นะ ดู time frame เล็ก นี่ขยี้ให้ดูเลย นะครับเนาะ1 2 3 4 5เนี่ยครบ5ละ ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันย่อลงมาปุ๊บถ้าไม่หลุดฐานตรงนี้นะย่อลงมาเกิดสัญญาณเนี่ย buy ขึ้นไปได้เลย นึกออกไหม เนี่ยย่อลงมาตรงเนี้ยเดี๋ยวดูนะย่อเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับเนาะ ปุ๊บ ย่อลงมา1ประมาณนี้ เมื่อกี้ที่เราวัดประมาณโซนนี้ นี่ย่อนี้ buy ขึ้นไปได้ นะครับวาง TP SL ปุ๊บ SL สัก เก็บสั้นเนาะ200 จุด นี่ TP 200 จุด นะครับนะย่อลงมาปุ๊บเดี๋ยวมี confirm เข้าได้เลย นะย่อแล้วนะครับเนาะเนี่ยประมาณเนี้ย นะครับ ใช้ได้ทุก time frame นะเทรดสั้น ซอยกันทีๆได้เลยนะครับนี่คือสูตรลับจากฟิโบนะครับที่จะสอนกันเนาะ 2,000 เหรียญ นะครับฝากครบก็เข้ามาเรียนกันได้นะเรียนสดๆเลยนะครับถ้าเกิดใครไม่มีเวลาเรียนก็มาเรียนย้อนหลังกันได้เช่นเดียวกัน นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวิเคราะห์ทองวันนี้ นะครับอ้าวไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ขึ้นในนี้บังอยู่นะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นะเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม นะครับเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม โทษโทษโทษนะเดี๋ยวนับใหม่ให้นะตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเราเรียนนะสูตรลับจากฟิโบนะตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีการย่อลงมาแบบ1 A B C 1 2 3 4 5 5ปุ๊บเนี่ย A B C ได้ เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็น A B C A B C นะครับเนี่ย B เรารอย่อ นะครับมองได้2แบบ1คือย่อ B นะครับแต่ว่าถ้าเราจะเข้านะ ย่อ B เสร็จปุ๊บเราจะดูก่อนว่าไอชุดที่มันย่อเนี่ยย่อถึงเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ถ้ามันย่อถึงจุดนี้ เราสามารถวัดหาเป้า sell ของ C เพื่อมา sell ข้างบนได้ นะครับเนาะหรือย่อมาถึงจุดนี้มีสัญญาณ buy ได้เช่นเดียวกัน นะครับเนาะนี่เห็นไหมเราจะ มีจังหวะทำกำไรเพิ่มขึ้นแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ สายนั่งเฝ้าจออย่างเงี้ยนะครับเนาะก็เป็นมองว่าเป็นอีกคอร์สหนึ่งแล้วกันที่ผมจัดให้สำหรับ สายเฝ้าจอนะครับเนาะ สามารถวิเคราะห์ได้ละเอียดในทุกแง่มุมเลยนะครับนะสูตรลับจากปลายไส้นะครับเนาะถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เนาะแล้วก็2,000 เหรียญก็จะได้ห้อง VIP ติวเข้ม2,000เทรดเดอร์คอร์สเรียนพฤติกรรมทองก็ Forex 10x ได้หมดเลยนะครับเนาะโอเคนะครับก็วิเคราะห์ทองวันนี้ประมาณนี้เจอกันนะฮะวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ